สวัสดีค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาจับฉลากกันต่อนะคะ โอ้ย <laughs> อันนี้ก็คือรายชื่อที่เราจับฉลากค้างไว้นะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีในการได้รับเห็ดป่าสวีเดนไปชิม ผสมนิดนึง รายชื่อที่เรา เคยทำไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันมาจากการจับฉลากครั้งก่อนก็จะ ทราบดีนะคะว่าเรามีการจับฉลากไปหนึ่งครั้งแล้วก็วันนี้อยู่ที่ไทยเราจะจับอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ โดยวันนี้เราจะจับครั้งนี้เราจะจับสิบคนนะคะ เห็ดในครั้งนี้นะคะก็จะมี แบบนี้ค่ะเป็นรุ่นนี้นะคะ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดเหลืองค่ะแพ็คนี้ แล้วก็เอ่ออันนี้คิดว่าน่าจะเป็นไม่ดำก็ขาส้มหรืออาจจะปนกันนะคะ ที่เหลือคิดว่าเป็น เห็ดเหลืองค่ะเท่าที่เห็นเหมือนจะเป็นเห็ดเหลืองหมดนะคะ มันแพ็คสุญญากาศเออสุญญากาศเนาะแพ็คสุญญากาศมานะคะ ก็ สิบคนเนาะเราจะจับสิบคนก็จะใช้เห็ด เอ่อสิบแพ็คนะคะจากตรงนี้หลักๆก็เป็นเห็ดเหลืองเนาะแล้วก็ เดี๋ยวก็จะ จัด เห็ดอย่างอื่นใส่เข้าไปด้วยแล้วก็มีอาจจะมีเมล็ดพันธุ์ หรือว่ามีเออนั่นแหละเมล็ดพันธุ์พริกสิงฟันสิงโต มีสมุนไพรอะไร นิดๆหน่อยๆนะคะแต่หลักๆก็คือ เห็ดที่เห็นอยู่นี้นะคะเห็ดเหลืองตากแห้ง ใส่ถุงสุญญากาศมานะคะเนาะ เรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวจะขยับมาใกล้ๆตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะคะหวงอยู่เชียงใหม่ มาถึงตั้งแต่วันอะไรเอ่ยลืมวัน วันพุธหรือเปล่า เราจะเริ่มคนแรกเลยนะ เราจับมาเลยสิบคนดีกว่าแล้วค่อยแล้วค่อยมาเปิดทีเดียว สาเหตุที่ จับแบบนี้เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่มี ไม่มีเลือกที่รักมักที่ชังเนาะเพราะว่าทุกคนก็ เป็น เพื่อนกันหมดนะคะ เอฟ ซี เหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าละหก เจ็ด แปด ใครไม่ได้ก็อย่าเสียใจนะคะ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าละอ่ะอีกท่านหนึ่งท่านหนึ่ง อ่าสิบ อันนี้เก็บเข้าถุงเหมือนเดิม เก็บถุงเหมือนเดิม เปิดกันเลย คุณณัฐรัตน์ทรัพย์สุวรรณ เบอร์เจ็ดสิบ คุณณัฐรัตน์ทรัพย์สุวรรณ นะคะ วางไว้ตรงนี้นะ ใครเอ่ย คุณธิดารัตน์ เดี๋ยวนะ ปังแสง คุณธิดารัตน์ปังแสงเบอร์หกสิบหก อ่านผิดต้องขออภัยนะคะถ้าสมมติว่าอ่านผิดเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมเนาะ เบอร์เจ็ดสิบสองคุณมนตรการ คุณมนตรการ เบอร์สามสิบห้าคุณ เพลินจันน้อยใจน้อยน้อยใหญ่ คุณเพลินจันน้อยใหญ่ เพลินจันน้อยใหญ่นะคะ เพื่อนๆที่ได้ยินชื่อของตัวเองก็ติดต่อมานะคะ ถ้าไม่อยากให้ ที่อยู่เปิดเผยสาธารณะก็ส่งมาทาง Messenger ใน แฟนเพจ Facebook นะคะ มีลิงก์ติดอยู่ที่หน้าหลักของช่อง YouTube เนาะ ต่อมา เบอร์หกสิบคุณวราพร คุณวราพรนะคะ คลิปนี้เราไม่ ไม่ ไม่มีอารัมภบทนะคะ เราโอ้ อันนี้เป็น อันนี้เป็นเนี่ยชื่อ ไม่แน่ใจว่าภาษาอะไรอ่ะ เอาเป็นว่า เอ่อ ถ้าเห็นก็ติดต่อมาแล้วกันนะคะ เนาะ You are the lucky one please contact please contact me นะ ติดต่อมานะคะถ้าสมมติว่าเป็นคนไทยเนาะ แต่ว่าอาจจะไปอยู่ญี่ปุ่นก็เลยใช้ชื่อญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าเกาหลีหรือจีนไม่แน่ใจนะคะ เอ่อคนต่อมาคุณสุธาทิพย์บุญช่วยคุณสุธาทิพย์บุญช่วยนะคะ ท่านที่ได้ยินชื่อตัวเองก็ติดต่อมานะคะ ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ แต่ถ้าต้องการปิดที่อยู่เป็นปิดที่อยู่นะคะ ไม่อยากให้เป็นสาธารณะก็เข้ามา ติดต่อใน Messenger นะคะ ที่ Facebook Fanpage ของเอ่อ ช่อง ของช่องนะคะ มีลิงก์ติดอยู่ที่หน้าหลักของช่อง YouTube สกุลลักษณ์พลสำโรงค่ะ คุณสกุลรักษ์ พลสำโรง คุณณัฐธิชาคำพันธ์ พุทธพันธ์ คุณณัฐธิชาคำพันธ์พุทธพันธ์ นี่นะคะ คุณณัฐธิชาคำพันธ์พุทธพันธ์ ไม่แน่ใจว่าตัวเองสะกดผิดหรือเปล่านะ รู้สึกว่ามัน นามสกุลยาวผิดปกติ อาจจะเป็นไปได้ว่าสะกดผิดนะคะ แต่ว่า ณัฐนิชา คุณณัฐนิชาชื่อชื่อตัวน่าจะถูกอยู่นะ ติดต่อมานะคะ เพื่อนๆที่ได้ยินชื่อตัวเอง ที่เห็นชื่อที่เห็นชื่อตัวเอง แล้วก็หมายเลขสุดท้ายนะคะ คุณโฮมเงินโมค่ะ เงินโม โอเค ไม่ไม่เงินโมก็เงินไม้ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเงินโมเนาะ คุณโฮมเงินโมนะคะ อ่า ทวนเนาะ คุณโฮมเงินโมนะคะ รายชื่อผู้โชคดี คุณณัฐนิชาคำพันธ์ พุทธพันธ์ คุณสกุลรัก พลสำโรง คุณสุธาทิพย์บุญช่วย แล้วก็ท่านนี้น่าจะเป็นคนไม่เกาหลีก็ญี่ปุ่น ไม่ปุ่นก็ไม่ปุ่น ไม่ญี่ปุ่นก็จีนนะคะ อ๋อ Please contact me if you see your name นะคะ ติดต่อมานะคะ ถ้าเห็นชื่อตัวเอง เอ่อ คุณวราพร คุณเพลินจันน้อยใหญ่ หรือน้อยใจไม่แน่ใจ อ่า แล้วก็คุณมนตรการ อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ เพราะว่าแสงมันสะท้อนก็ให้ฟังชื่อเอาเนาะ คุณณัฐรัตน์ทรัพย์สุวรรณนะคะ ณัฐรัตน์ทรัพย์สุวรรณ แล้วก็คนสุดท้ายคุณธิดารัตน์ปังแสง บังแสงหรือปังแสงนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ อันนี้เราก็จะเก็บไว้ในถุงนี้ เอ้ย เดี๋ยว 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 เออ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ชื่อที่ เออ อันนี้ยังไม่ ไม่ได้จับอยู่ในกระเป๋านี้นะ อันนี้ อันนี้เก็บไว้สำหรับเอามาเทียบเวลามีเพื่อนๆติดต่อมาเนาะ ว่าตรงกันหรือเปล่านะคะ ก็แบบนี้ไว้ ติดต่อมา แจ้งที่อยู่มานะคะ ใครที่อยู่มาก่อนของก็ไปก่อนเนาะ สำหรับท่านที่ไม่ติดต่อมา จนถึงวันที่หมวงกลับไทยเนาะ เอ้ยกลับสวีเดนเนาะ จน จนถึงวันที่กลับสวีเดน ก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปเนาะ นะคะ ตามนั้น ตามนั้น อันนี้เราก็ใส่ด้วยกันแต่ไม่ปนนะคะ เอ่อ รายชื่อที่ขานไปแล้วอยู่ในนี้ค่ะ สำหรับเอาไว้เทียบนะคะ เวลามีเพื่อนๆติดต่อมา ใส่ในนี้ค่ะ ยินดีกับผู้โชคดีทั้งสิบท่านนะคะ เดี๋ยวพอได้ที่อยู่ปุ๊บ ก็จะที่อยู่ใครมาก่อน ก็จะส่งของก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูของที่จะมีไปพร้อมๆกับเห็ดหนึ่งแพ็คนะคะ เห็ดก็จะมีเหลืองหรือขาส้มหนึ่งแพ็คที่เหลือก็จะ เอ้ยไม่ใช่ เห็ดขาส้มหรือเห็ดดำอ่ะหนึ่งแพ็คที่เหลือเป็นเห็ดเหลืองหมดนะคะ เพราะว่าอยากจะอยากจะแจกจ่ายไอ้ส่วนที่แพ็คสุญญากาศเนี่ยไปก่อน มันมันง่ายต่อการส่งค่ะ มัน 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 มันแพ็คมาแล้วเนาะ อย่างส่วนอื่นมันไม่ได้แพ็ค เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ ส่วนอื่นนะคะ ที่จะมี ที่จะส่งไปพร้อมกับเห็ด มีเห็ดผึ้งด้วยนะคะ เห็ดผึ้งตากแห้งเนาะ ก็จะแบ่งๆกันนะคะ ให้ได้ ให้ได้ เอ่อ สิบแพ็คนะคะ มีชาสมุนไพรค่ะ ที่ทำเองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดขาวค่ะ โฟทิกะ หรือที่เขาเรียกเห็ดแกะ อันนี้เป็นเห็ดฤดูใบไม้ผลินะคะ ทบมูกละ ที่หัวแหลมๆมานะ อันนี้เป็นเมล็ดฟันสิงโตค่ะ เดี๋ยวก็จะแบ่งๆให้ได้สิบแพ็คเนาะ อันนี้ก็คือเมล็ดพันธุ์พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ ก็จะให้ไปครึ่งซีกเนาะ แบบว่ามีเมล็ดติดไปด้วยนะคะโอเคค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะ ที่จะ เอ่อ จัดการแพ็คส่งให้กับผู้โชคดีทั้งสิบท่านนะคะ ใครติดต่อมาก่อนก็ได้ก่อน ในระหว่างที่หมวงอยู่ไทยนะคะ จนถึงวันกลับสวีเดนเนาะ สำหรับคนที่ไม่ติดต่อมาจนถึงวันหมวงกลับก็ถือว่าสละสิทธิ์เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมี อาจจะมีนะคะว่าเพื่อนๆที่ต้องการที่จะซื้อเนาะอาจจะมีช่องทางการซื้อได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อกับหมวงนะคะเดี๋ยวจะมี น้องชาย เนาะมีน้องชายมาช่วย มาช่วยมาช่วยขายนะคะก็คือเราอะให้เห็ดเขานะคะให้เห็ดน้องชายไปให้เขาไปขายเองนะคะ ก็คือ ถือว่าช่วยน้องเขาในการลงทุนเนาะ แต่เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เจอน้องเลย